อันนี้มีหุ่นหุ่นมาให้ดูนะครับ มีกระดูกแขนหักสองข้างนะครับ ทั้งทั้งทั้งสองข้างเลย
ขา ค่ะค่ะขาซ้าย
ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็หลัง
หลังหักรู้สึกห้าข้อห้าข้อหรือหกข้อ
มีตรงไหนอีกไหมครับ
ซี่โครง
ซี่โครงด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปหัวมามาข้างล่างอีกทีนะครับ ก็คือมีเลือดออกในสมองด้วยใช่ไหมครับ ของจะเป็น
นิดเดียวครับ
นิดเดียวนะครับ
นิดเดียวเหรอ
แต่ว่าก็มีความโชคดีอยู่คือไม่ได้เลือดออกเยอะ ไม่ได้กดทับสมองหรือต้องไปผ่าตัดระบายเลือดบริเวณสมอง นอกจากเลือดออกบริเวณสมองเนี่ยก็มีกระดูกบริเวณหน้าอกตรงนี้หัก แต่ไม่เคลื่อน มีซี่โครงด้านขวาหักสิบซี่ ไม่ใช่สามซี่
สิบที่เหรอ
สิบซี่เลย ซึ่งพอมีซี่โครงหักเนี่ยเรากลัวว่าตัวกระดูกซี่โครงเนี่ยจะไปทิ่มปอดทำให้มีลมรั่วในปอดในช่องปอด
นี่รู้สึกอีก
หรือว่ามีเลือดออกในช่องปอดได้ ก็ยังมีความโชคดีของคุณสุกัญญาเนี่ยที่ยังไม่ได้มีลมรั่วออกเยอะ หรือว่าเลือดออกในช่องปอดเยอะ บริเวณหัวใจเยื่อบุหัวใจก็จะโชคดีที่ยังไม่ได้มีบาดเจ็บมีเลือดออก บริเวณท้องก็มีลำไส้ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่ได้มีลำไส้ฉีกขาดหรือเลือดออกเยอะที่ต้องรับการผ่าตัด คุณหมอศัลยกรรมเบื้องต้นก็ประเมินแล้วมีการบาดเจ็บที่บริเวณช่องท้องก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดดูอาการจนดีนะครับ ต้องดูอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะวันแรกๆสำหรับในระบบกระดูกของคุณสุกัญญาจะมีหักบริเวณแขน จะมีกระดูกสองชิ้น ก็หักทั้งสองชิ้นเลยทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายนี่จะน่ากลัวนิดนึงก็คือกระดูกหักเนี่ยมันมีแผลทิ่มออกมาข้างนอกด้วย ซึ่งก็ต้องล้างให้สะอาดไม่งั้นจะเสี่ยงติดเชื้อและมีปัญหาในอนาคตได้ บริเวณหลังก็จะมีกระดูกหักสองข้อใช่ไหมครับอาจารย์ จะเป็นบริเวณช่วงแถวๆช่วงกลางลำตัวหักสองท่อน แล้วก็บริเวณเข่าขวาก็มีกระดูกหัก บริเวณกระดูกหน้าแข้งนะครับ บริเวณเข่าขวาสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวาเป็นหักแต่เคลื่อนเคลื่อนไม่เยอะ
มันไม่หักมันล้าว
แล้วก็มีหน้าแข้งเนี่ยทั้งข้างบนก็หักเข้าข้อข้างล่างก็หักบริเวณนี้เนี่ยหักแล้วเคลื่อนค่อนข้างเยอะทำให้ผิวข้อนี่ไม่เรียบ ต้องได้รับการผ่าตัด แล้วก็ตรงนี้ที่หักทั้งหมดบริเวณนี้ผ่ายากที่สุดแล้วของคุณสุกัญญา นอกจากนี้ก็ยังมีกระดูกนิ้วเท้าเท้าทั้งสองข้างหักเช่นกัน
ในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เคสนี้มาเนี่ยเราก็มีการประชุมกันในทีมของทุกแผนกเลยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอกระดูกคุณหมอศัลยกรรมหรือผมที่เป็นคุณหมอดูที่ทั้งสมองและกระดูกสันหลังเพราะว่ามันมีหักหลายส่วนเราต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อนในเบื้องต้นของคุณสุกัญญาอย่างที่ทราบว่าตั้งแต่ตอนที่มาความดันมันตกมีการเสียเลือดตามจุดต่างๆคือช้ำไปทั้งตัวมีแค่แผลเปิดเล็กน้อยแต่อย่างหลังเนี่ยข้อเลือดหมดเลยมันมีเลือดเข้าไปเซาะอยู่ตามกล้ามเนื้อก็เลยจำเป็นต้องเขาเรียกว่า resuscitate ก็คือให้สารน้ำกับให้เลือดให้เพียงพอพร้อมกับเราจะต้องเตรียมพวกเกล็ดเลือดให้พร้อมต่อการผ่าตัดหลังจากนั้นเราก็มาประชุมกันในทีมของคุณสุกัญญาเนี่ยตั้งแต่ตอนมาก็จะเห็นได้ว่าโดนดามไปทั้งตัวเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดึงให้มันเข้าที่มันก็มีโอกาสที่จะประสานยากพอถึงเบื้องต้นปุ๊บเรา resuscitate คุณหมอสมปองกับผมเนี่ยกับคุณหมอธนินนะฮะเราก็ดูกันว่าหนึ่งสิ่งที่ต้องซ่อมอันดับแรกเนี่ยก็คือคงจะต้องเป็นกระดูกสันหลังก่อนแต่ เวลาเราผ่าตัดกระดูกสันหลังเราจะจับคนไข้นอนคว่ำแล้วก็ยิงเหล็กปัญหาคือพอเราจะนอนคว่ำแล้วยิงเหล็กเราต้องมีการตอกเหล็กเข้าไปยังบริเวณกระดูกสันหลังที่ที่มีปัญหาซี่โครงของคุณสุกัญญาหักอยู่หลายซี่ด้วยถ้าเราตอกแล้วทำแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือจะมีลมรั่วหรือมีเลือดออกในช่องอกตามมาดังนั้นจึงต้องแผนว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยจะต้องใส่สายระบายไปในช่องอกเพื่อระบายเลือดแล้วก็ป้องกันไม่ให้ซี่โครงที่มันหักอยู่ทิ่มเพิ่มเติมในเบื้องต้นก็คือใส่สายหลังจากนั้นก็จึงเอาไปผ่าตัดกระดูกสันหลังซึ่งก่อนผ่าตัดของคุณสุกัญญาผ่าค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะต้องประเมินแขนขาก่อนว่ามันขยับได้ไหมจากสิ่งที่ไขสันหลังบาดเจ็บไปแต่ของคุณสุกัญญาขาก็ประเมินไม่ได้เนื่องจากว่าขาเนี่ยหักไปหมดแล้วไม่สามารถกระดกให้เราตรวจสอบแรงได้ก่อนผ่าตัดกระดูกสันหลังของคุณสุกัญญาเนี่ยเราจึงปรึกษาทีมแล้วก็เอาอุปกรณ์เขาเรียกว่าการตรวจเช็คด้วยระบบไฟฟ้านะเขาเรียกว่า เอส เอส อี พี เอ็ม อี พี มาใช้ในการผ่าตัด เริ่มต้นด้วยการที่เราเลือกการผ่าตัดแบบผ่าตัดแผลเล็กเพราะว่าคุณสุกัญญาเนี่ยเสียเลือดในส่วนอื่นๆค่อนข้างเยอะเราไม่ได้ผ่าหลังไปตลอดแนวเราใช้วิธีการเจาะรูและยิงเหล็กแต่ว่าการผ่าตัดแบบเจาะรูยิงเหล็กเนี่ยแผลค่อนข้างเล็กแล้วเราก็จะต้องระวังในการที่จะโดนเส้นประสาทเราจึงใช้การมอนิเตอร์ เอส เอส อี พี เอ็ม อี พี ร่วมด้วยเนื่องจากด้วยสองสาเหตุ หนึ่ง แผลเล็ก สอง คนไข้ไม่สามารถประเมินความรู้สึกแขนขาได้เนื่องจากดามเหล็กไปหมดแล้วระหว่างการผ่าตัดเนี่ยเราจะสามารถเช็คได้ตลอดว่าตัวเหล็กที่เรายิงเนี่ยเข้าไปโดนบริเวณเส้นประสาทหรือไขสันหลังอะไรหรือเปล่าซึ่งในระหว่างการผ่าตัดก็สำเร็จมาได้ด้วยดีหลังจากที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังเสร็จเรียบร้อยสายระบายที่ช่องอกก็ยังคาไว้ก่อนเพื่อให้นำไปใช้ต่อในการที่ผ่าตัดบริเวณแขนขาและอย่างอื่นๆ
ส่วนในทางกระดูกเองบริเวณแขนขาเนี่ยวันแรกที่เราต้องผ่าอย่างเร่งด่วนก็คือบริเวณแขนซ้ายที่มีแผลเปิดถึงกระดูกที่หักเราก็ต้องไปล้างแล้วก็ดามตอนแรกจะใช้เป็นเหล็กที่ดามไว้ภายนอกก่อนยังต้องรอแผลให้มันหายอักเสบดูไม่น่าติดเชื้อล้างให้สะอาดก่อนนะครับถึงจะมาผ่าใส่เหล็กข้างในทีหลังได้แล้วก็บริเวณกระดูกขาซ้ายได้รับบาดเจ็บรุนแรงก็ต้องดามด้วยเหล็กไว้ข้างนอกก่อนเช่นกันเพื่อดูรอให้เนื้อเยื่อมันได้พักได้หายอักเสบถึงจะผ่าได้เบื้องต้นตอนแรกเรายังไม่สามารถผ่าทุกอย่างให้จบในทีเดียวได้เพราะว่ามันมันมีการบาดเจ็บหลายบริเวณนะครับแล้วก็มีการเสียเลือดเยอะจนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการผ่าในในลักษณะที่เรียกว่า damage control รอให้คนไข้พร้อมแล้วค่อยมาผ่าในอนาคตอีกทีซึ่งกว่าจะไล่เก็บผ่าแขนขาทั้งสองข้างได้เนี่ยนะครับทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์โดยเฉพาะบริเวณข้อเท้าซ้ายที่บาดเจ็บรุนแรงกว่าเนื้อตรงนี้จะยุบบวมพร้อมให้ผ่าตัดได้เนี่ยก็เกือบเกือบสิบวันนั้นกว่าจะได้ผ่านี่ก็ประมาณเกือบสองสัปดาห์เลยกว่าที่บริเวณข้อเท้าซ้ายจะพร้อมถ้าผ่าก่อนเร็วกว่านั้นเนี่ยแม้ว่าทีมจะพร้อมคนไข้จะพร้อมก็ตามก็จะได้ผลที่ไม่ดีมีโอกาสที่เนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยจะไม่รอดได้ทำให้มีแผลติดเชื้อกระดูกไม่ติดตามมาได้คุณสุกัญญาก็เข้าห้องผ่าตัดไปหลายรอบวันแรกเลยเข้าไปล้างแผลก่อนดามให้ damage control ไว้ก่อนพอคนไข้พร้อมปุ๊บวันต่อมาก็การผ่าตัดครั้งต่อไปก็เป็นของเอ่อการผ่าตัดกระดูกสันหลังอาจารย์วรพัฒน์ก็ผ่าด้วยเทคนิคโดยที่เป็นเทคนิคผ่าตัดแบบแผลเล็กไม่ต้องผ่าตัดแผลใหญ่ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ฟื้นตัวได้เร็วกว่าการผ่าตัดแผลใหญ่มากเพราะว่าไปเลาะกล้ามเนื้อน้อยกว่าบาดเจ็บน้อยกว่าคนไข้ก็จะปวดน้อยกว่าฟื้นตัวเร็ว พอผ่าตัดเสร็จหลังเสร็จรอบต่อมาเนี่ยก็เป็นผ่าตัดแขนสองข้าง ซึ่งก็ไม่ง่ายเลย ก็เป็นหมอกระดูกช่วยกันผ่ากันสามคนที่เราเนี่ยจะหมอผ่าตัดจะไม่เข้าคนเดียวนะครับ จะต้องมีอย่างน้อยเข้ากันสองคน เพื่อช่วยกันดูช่วยกันเช็ค เพื่อให้การรักษาออกมาดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการผ่าบริเวณข้อเท้าซ้าย ซึ่งอันนี้ก็ยากเหมือนกัน แค่ข้อเท้าซ้ายที่เดียวผ่าไปห้าชั่วโมง ตรงนี้ยากมาก ส่วนบริเวณกระดูกหักที่เหลือก็จะมีบริเวณนิ้วเท้าสองข้าง แล้วก็บริเวณหัวเข่าทั้งสองข้าง ตรงนี้ยังมีความโชคดีอยู่ตรงที่ว่ามันเคลื่อนไม่เยอะ แล้วพอเราคุยกันในทีมประชุมกันแล้วคิดว่าการไม่ผ่าตัดน่าจะเป็นประโยชน์กับคนไข้มากกว่านะครับ